สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายร้อนอากาศร้อน ในช่วงที่โบ๊ทมาพักร้อนเนี่ยมาวัคเคชั่นที่ฟลอริดานะ ทุกวิดีโอเนี่ยโบ๊ทจะต้องพูดคำว่าร้อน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  พูดร้อนเปลืองมากอะ่ะ เพราะว่าร้อนจริง ร้อนจริงนะคะ ร้อนจริงไม่ติงนางเลยนะ เวลาไปพักร้อนเนี่ยนะ หลายๆกลุ่มเขาก็จะเน้นเรื่องการกิน หลายๆกลุ่มก็ไม่เน้นเรื่องการกิน หลายๆกลุ่มก็จะเน้นทั้งการกินและที่พักต้องดี ก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณแล้วก็ปัจจัยแล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่เราวางแผนไว้แต่ละคนแต่ละบ้านนะเนาะ ส่วนใครที่ ไปกันหลายๆคนเนี่ยก็ต้องวางแผนดีๆใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะถ้าคนจ่ายเงินคนเดียวใช่ไหม อย่างของโอ๊ตเนี่ยคนจ่ายเงินก็คนเดียวเหมือนกัน แต่เวลาเราไปไหนกันเนี่ย โอ๊ตก็จะเป็นคนที่คิดว่าจะเอาอะไรไปจะยังไง ทริปนี้เป็นทริปแรกเลยนะที่เราเตรียมอาหารมาด้วยนะ เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก็จะไปหวังกินร้านอาหารข้างหน้าแล้วคู่โบสองคนเนี่ยก็จะกินกันง่ายๆอะไรก็ได้อะไม่ค่อยได้พิธีรีตองเรื่องอาหารเท่าไหร่แล้วโดยเฉพาะอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย อาหาร ไม่ค่อยถูกปากโบ๊ทเท่าไหร่โบ๊ทกินยากโบ๊ทก็จะเลือกกินอะไรก็ได้ให้เขาเป็นคนเลือกเขาอยากกินร้านไหนก็ไปแต่เราไม่ค่อยได้ เลือกพิถีพิถันนะเรื่องอาหารการกินอ่ะอย่างทริปนี้โบ๊ทก็เอาบะหมี่มานะคะเอาบะหมี่มาแล้วก็ มีซื้อกับข้าวมาทำกินก็ทั่วๆไปนะแต่ถามว่า อารมณ์ทะเลก็อยากมีเหมือนกันอาหารทะเลอะไรอย่างงี้นะแต่เป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งไม่ชอบทำอยู่ไทยไม่เคยทำมาหัดทำที่เนี่ยแหละ ก็มีใจไม่ชอบแล้วโบ๊ทไปดูที่คนอื่นเขาไปปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบโอ้โหสรรหาอาหารอ่ะเอ้ยโบ๊ทชอบมากเลยนะ <laughs> คืออยากจะมีเพื่อนที่ทำอาหารเก่งๆแล้วไปด้วยกันนะก็คงจะสนุกสนานเรื่องการกินนะชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยง่ายอ่ะโบ๊ทกับมิสเตอร์ง่ายๆก็จะเน้นไปเที่ยวไปทำกิจกรรมซะมากกว่าส่วนเรื่องกินนี่อะไรก็ได้เป็นวิถีของ คนอีกในหนึ่งแบบหลายๆคู่ก็คงจะเหมือนคู่โบ๊ทแหละแล้วหลายๆคู่เขาก็ต้องแบบมีพิธีรีตองพิถีพิถันเวลาเราดูเขาอ่ะเราก็ดีเนอะแบบนี้ก็ดีเนอะแล้วของเราเราก็ง่ายๆก็ดีเนอะโบ๊ทเป็นคนง่ายๆมิสเตอร์เป็นคนง่ายๆก็ยังมีคนที่เขาง่ายกว่าโบ๊ทกับมิสเตอร์อีกนะก็อย่างเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวก็เหมือนกันก็อย่างที่คุณได้เห็นเนี่ยแหละนะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะในระหว่างที่พักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าเราเพิ่งจะขึ้นจากน้ำทะเลไปเล่น paddle board กันโป๊ตไม่ค่อยได้เล่นหรอกมิสเตอร์เล่นมิสเตอร์เป็นคนเล่นครั้งแรกโป๊ตก็เล่นครั้งแรกนะแต่ว่าโป๊ตอะพอจะทรงตัวได้แต่มิสเตอร์เขาทรงตัวไม่ได้ตัวเขาใหญ่ด้วยนะ ไปติดตามดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะวันนี้เท่านี้คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะไม่ใช่วันนี้นะเดี๋ยวถ้ามีอะไรพูดคุยเล่าให้ฟังอีกจะทำมาเม้าท์มอยนะจ๊ะทุกคนไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ